สามสิบเก้า โฉนด นะครับ ในสารบบของที่ดินระบุว่าทั้ง สามสิบเก้า โฉนดใน ยี่สิบเจ็ด ปีมือมีเนื้อที่เท่าเดิม รูปแผนที่คงเดิม ข้างเคียงรับรองแนวเขต หมายความว่าที่ สามสิบเก้า โฉนดใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่จะรังวัดอีกกี่โฉนดก็ตาม พื้นที่เนื้อที่จะต้องคงเดิม ปรากฏว่าปีห้า ห้าสิบสอง นะครับ มีการรังวัด รวมโฉนด สี่โฉนดเป็นหนึ่งโฉนด ที่กับบวมหรืองอกขึ้นมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในวันที่ทำการรังวัดมีข้อเท็จจริงปรากฏว่า หลักเขตมีการสูญหายหลายสิบหลักเขต หลักฐานในสารบบที่ดินในในแปลงที่รังวัดรวมสูญหาย อันนี้คือเป็นเป็นประเด็นข้อพิรุธ นะครับ ทางชมรมก็ตรวจสอบข้อกฎหมายว่าอำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในการรับผิดชอบที่ดินตรงนี้เป็นของหน่วยงานใด นะครับ มันก็ไป กฎหมายก็กำหนดว่าเป็นหน้าที่ของนายอำเภอ ผู้ว่า นักการเมืองท้องถิ่น นะครับ แล้วถามว่าเกี่ยวข้องอย่างไรอีกชั้นหนึ่ง ก็ปรากฏว่าผู้ขอรังวัด กลายเป็นนักการเมืองท้องถิ่น หมายความว่าผู้รังวัดเนี่ยมีหน้าที่ในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐ
ในเจ้าที่รัฐด้วย
แล้วก็ ในฐานะของเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ประเด็นที่เกิดขึ้นเราก็รวบรวมได้ความว่า เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม นะครับหากมีการกระทำความผิดจริง ที่ดินผืนนี้จะต้องถูกเพิกถอนและนำกลับคืนสู่แผ่นดิน ให้ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน ตามวัตถุประสงค์และตามกฎหมาย แล้วถามว่าองค์กรใดจะทำหน้าที่ตรงนี้ เราก็พิจารณาว่ากองบัญชาการสอบสวนกลางมีอำนาจหน้าที่โดยตรง นะครับ ทางประชาชนผู้ผู้ยอมรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นก็ก็ร้องขอชมรมให้ พามาในวันนี้นะครับ เป็นที่มาของเรื่องทั้งหมด
ค่ะ
ครับ
คือขอเสริมนิดนึงถามว่าทำไมวันนี้เราถึงยังมายังไม่ยอมแพ้ค่ะเราก็คิดว่าตรงนี้มันควรจะเป็นที่ส่วนรวม ค่ะเราก็คิดว่าตรงนี้มันควรที่จะเป็นที่ของส่วนรวมค่ะเป็นที่ที่ทางคุณพ่อของดิฉันเนี่ยก็ได้แบ่งให้เป็นคลองค่ะก็มันคือมันมีการแสดงเจตนาตั้งแต่เบื้องต้นว่าต้องการให้พื้นที่ตรงนี้เป็นคลองค่ะ เราแล้วก็อยากจะให้ประชาชนหนองใหญ่เนี่ยได้ได้เข้ามาได้เข้ามาใช้ประโยชน์ตรงพื้นที่ส่วนนั้นค่ะค่ะในการนี้เราก็เลยคิดว่าเราก็ จะขอความเป็นธรรมอีกสักครั้งหนึ่ง ค่ะที่จะขอให้มีการสอบสวนค่ะ
ไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่าง
สี่สี่โฉนดที่เนื้อที่มันงอกมางอกเท่าไหร่สี่โฉนดเนี้ย
งอก
งอกจาก
งอกเกินฝ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ที่ควรจะเป็น
อ่าคือคืองอกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อที่เดิม
จากที่เดิม
ใช่ครับ
ที่รังวัดกันไว้
ใช่ คราวนี้ทางทางทางเจ้าของที่เดิมเนี่ยครับ เขาก็มองว่าถ้าเราปล่อยเรื่องนี้ ไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมการเลียนแบบของเจ้าหน้าที่รัฐที่ว่าการกระทำนี้ไม่เป็นไรนะ
เออ
อ่าอะไรเงี้ยในพื้นที่
ก็จะมีการบุกรุกแล้วก็ไปยึดครองเป็นเจ้าของกัน
บุกรุก ใช่ ครับ
แทนที่จะเป็นสาธารณประโยชน์
ครับ
ชาวบ้านทุกคนใช้ร่วมกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วถามว่าการที่เขามาเสียสละวันนี้เขาได้อะไรในทางกฎหมายในทาง สังคมเนี่ยไม่ได้เลยเลยเนื่องจากว่าถ้าเจ้าหน้าที่ผู้กระทำผิดโดนลงโทษก็เป็นเรื่องของความถูกต้องเนื้อที่ เพิกถอนเรียกคืนก็เป็นของส่วนรวมทางผู้ร้องไม่ได้อะไรเลยในทาง
ได้ส่วนหนึ่งไงน้ำไม่ท่วม
ครับ น้ำไม่ท่วม
น้ำไม่ท่วมในที่ดินเรา
น้ำไม่ท่วม
หรืออาจจะท่วมน้อยลง
ครับ
คือ
เพราะจากการที่เขาถมมาอีกฝั่งของเขาอ่ะ แล้วมีนอกจากครอบครัวนี้ที่เป็นเจ้าของที่เดิมแล้วมีคนอื่นอีกไหมที่พอที่จะบอกเล่าเรื่อง ใครที่จะคุยได้บ้าง ให้ข้อมูลได้บ้าง
เข้าเข้ามาเลยครับ
คุณลุงเหรอ
ได้คุยไหม
เออผมจะคุยเลย
เรื่องพื้นฐาน
ไอ้ไอ้จิ้วเนี่ยคุย
ไม่เอาลุงไม่อยากดัง โอเค
ไม่เป็นหรอกเดี๋ยวเบียร์ด่า
ไม่เป็นไรเอาโอเคเอาเท่าเท่าเท่าที่ได้
อ่ะอ่ะ
เอามาเลยครับพี่
ไม่เป็นไรครับ เอาของท่านเป็นรองประธานเลยนะ
ลอง
คุยหน่อยดิมามามาแล้วช่วยทำมาหากินนะครับ
ครับ
พูดนิดนึงเอาโอเค
ผม
แนะนำตัวหน่อย
มา
ผมพลตรีดนัยดิษฐาภิรมย์นะครับเป็น
ครับพี่
ผมพลตรีดนัยดิษฐาภิรมย์นะครับเป็นรองประธานที่ปรึกษาของชมรมนะครับชมรมของเราก็ มี มีทำงานในด้านการช่วยเหลือของประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับจากเจ้าที่รัฐ
อ่ายืนใกล้ๆพอละ
นะครับ ก็ ประชาชน ที่ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถที่จะแจ้งกับชมรมได้นะครับเราก็จะดูเรื่องของความถูกต้องและเพื่อของประโยชน์สาธารณะเป็นหลักนะครับ
ชมรมชื่ออะไรนะเนี่ย ชื่อชมรมอะไร
ชมรมคุ้มครองผู้เสียหายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรที่เรามีวัตถุประสงค์ว่า เราให้ความเป็นธรรมกับประชาชนให้ความ